พี่น้องยินดีกับซ้อแอนอรดีซ้อแอนแล้วก็กราบขอบพระคุณ คณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติร่วมกับจังหวัดขอนแก่นที่ได้มอบโล่เชิดชูเกียรติคนดีศรีจังหวัดขอนแก่นประจำปี สองห้าหกเจ็ด โดยได้รับเกียรติจากท่านไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้แอนและครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะพี่น้องซ้อแอนอรดีสุดยอดค่ะพี่น้อง รับเกียรติคนดีศรีจังหวัดขอนแก่นได้รับโล่เชิดชูเกียรติคนดีศรีจังหวัดขอนแก่นปีสองห้าหกเจ็ดพี่น้องสุดยอดค่ะพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆแสดงความยินดีกับซ้อแอนอรดีสุดยอดค่ะพี่น้องคนดีศรีจังหวัดขอนแก่นพี่น้องจ้ายายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์แฟนคลับแฟนเพลงสู่ฟังพี่น้องบอสบอยก็ไปแสดงความยินดีกับเมียเราพี่น้องพร้อมทั้งครอบครัวโอ้ยเป็นตาฮักคักพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงก็คอมเมนต์รัวๆพี่น้องยายนิวขออนุญาตอ่านสู่ฟังท่านนี้ก็ว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องแอนยินดีด้วยค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะเหมาะสมมากค่ะซ้อแอนอรดีสวยงามมากจริงๆค่ะเนาะพี่น้องสวยงามค่ะพี่น้องจ๋าซ้อแอนอรดีบอสบอยก็เอาช่อดอกกุหลาบปาดพี่น้องสะออนแสดงความยินดีดีใจกับซ้อแอนอรดีแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆแสดงความยินดีด้วยนะคะซ้อแอนอรดีเป็นรางวัลที่เหมาะสมค่ะอีหลีพี่น้องจ๋าสุดยอดจริงๆซ้อแอนอรดีสวยงามมากจริงๆค่ะ Congratulations สุดยอดมากค่ะซ้อแอนอรดีแสดงความยินดีเฮงๆปังๆรวยๆสุปุสุคนพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาแสดงความยินดีบอสบอยก็ถือช่อดอกไม้ดอกกุหลาบสวยงามมาแสดงความยินดีกับซ้อแอนอรดีพี่น้องสวยงามน่ารักที่สุดเลยซ้อแอนอรดียินดีกับคนสวยด้วยนะคะสุดยอดมากจริงๆค่ะน้องแอนผอมสวยหุ่นดีค่ะจ้าสวยงามมากค่ะซ้อแอนอรดีหุ่นดีค่ะเนาะพี่น้องจ้าคนเพิ่นลดหุ่นใดใส่ชุดใดก็สวยงามดูดีค่ะพี่น้องยินดีด้วยค่ะนาทีนี้ปังไม่หยุดใครก็ฉุดไม่อยู่ค่ะซ้อแอนอรดีขอแสดงความยินดีกับซ้อแอนอรดีบอสบอยศิริชัยพร้อมทั้งครอบครัวด้วยนะคะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะนาทีนี้สุดยอดมากจริงๆซ้อแอนอรดีราชินีแห่งใจเกินร้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งสวยทั้งเก่งค่ะแม่นพี่น้องจ๋าขอแสดงความยินดีกับซ้อแอนนำด้วยจ้าสวยงามหุ่นดีเก่งมากพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย